เซอร์เข้าเบอร์นะคะ มาเรื่อยๆนะคะเพื่อจะกินแกงหวายนะคะอยู่โคกหนองนา เอฟ ซี สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีสาวผู้ไทยวันนี้อยู่โคกหนองนานะคะ กับคุณนันนันคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้นันนันนะสิพาเอ็ดเมนูก็คือเอ็ดแกงหวายนะคะ ที่เราหาไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ <laughs> ที่แล้วแล้ว เอฟ ซี บอกถ้าเบิ่งแกงหวายตั้งโดด เอฟ ซี บอกได้เบิ่งแล้วนะคะ ปีนี้เขาจะแกงหวายนะคะอยู่โคกหนองนาเฮาเองนะคะ ก็จะมีใส่พวกเห็ดต่างๆนะคะให้ทุกคนทาติดตามนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ
คั่วไก่เรียบร้อยแล้ว ใส่กระตัน เฮ็ดพริกรอเขาลงไปเลย กระตันเฮ็ดเฮ็ดญี่ปุ่นบ่ฮู้เขาฮ้องนะ
อืม ใส่แค่น้ำยานางวะนน
ใช่ เดือดละ ใส่ไปเลย ใส่ตอน
หวายก็คือลวกไว้แล้วนอกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนลงเลยไว้ใส่ไก่นะคะ ทุกคนใส่ไก่ให้เลยก็เสิร์ฟข้าวเบอร์นะคะข้าวเบอร์นั่นก็ตามไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเทลงไปเลยหมดเลยมานั่น
อืม
ก็จะเทลงไปหมดเลยนะคะนี่แล้วก็คน
ได้ คนเลย
แบบนี้ก็ขล่นใส่ข้าวเบอร์เพื่อหยังเพื่อให้แบบน้ำบอใส่จิงลิงโพดนะคะ จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ทุกคนนี่อืมหอมนะคะ ทุกคนป๊าดอืมมาเลยนะคะ เพื่อจะกินแกงหวายนะคะอยู่โคกหนองนา เอฟ ซี
เบอร์สุกก่อน
เออวันนี้ค่ะอันถ้าข้าวเบอร์ซุกนะคะ จะใส่ผักสะแงะแล้วก็ใส่ผักอีตูที่เตรียมไว้นะคะทุกคนนี่จังน้อยก็น่าจะได้ละแล้วเดี๋ยวอีลาพาซิม เพราะอีลาบ่ค่อยกินขม เอฟ ซี ก็จะฮู้นะคะ แต่ว่ามาลองเบิ่งว่าหวายอยู่โคกหนองนาเขาจะขมบ่ <laughs> ซิมก่อนอืม อืม ได้อยู่นั่น
พอแล้วเนาะอืม
แซ่บนะคะทุกคน เดี๋ยวใส่อีตูกับสะแงะลงไปเลยค่ะ นี่ อืมเปลี่ยนมากินผักสะแงะเนาะหอมเลยได้ละมาเด้อพระเอกกินแกงหวายนะคะ เดี๋ยววันนี้อีลาพาทุกคนเดี๋ยวไปซิมน้ำกัน แกงหวายใส่ไก่นะคะ มาเด้อเดี๋ยวแหละเสียงนะคะพอมีควัน ทุกคนแล้วล่ะค่ะแกงหวายนี่นะคะ มาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำวอแกงหวายอยู่โคกหนองนานะคะเดี๋ยวอีลาซิซิมแบบ พี เอฟ ซี เบิงก่อนจะกินจริงขอซิมให้ให้ พี เอฟ ซี เบิงก่อน มันลุ้นว่าหวายจะขมบอหรือไม่ขม อ้าวมึงอาจจะเห็นจังเลยไปถึงมอในเลย เอฟ ซี สีสมัครแซอีลาวามออยู่คงนาคือดำใช้งานดีนะคะมอนะคะ เดี๋ยวเก็บเงินจากขายกล้วยละเดี๋ยวซื้อมอใหม่อยู่ <laughs> อุดหนุนซอยดีๆเลยนะคะ พี เอฟ ซี มาเดี๋ยวซิมก่อน
อืมอืม
อืม มีความขมเบาๆบ่ได้ขมหลายนะคะ แต่ก็ขมอยู่ อืม สูตรน้ำกับพอดีแซ่บค่ะทุกคน อืม แต่ว่าจะมีเห็ดหลายเห็ดเลยมีเห็ดกระตั้นมีเห็ด เห็ดอัน เห็ดญี่ปุ่นนะบ่แน่ใจว่าซื้อเห็ดหยัง เห็ดชิ ชิ ชิอย่างสักอย่างนี่แหละ แล้วคุณคุณอยู่ แต่เห็ดกระตันนี่ก็แซ่บดีแล้วก็มากินอยู่แม่ค่ะเดี๋ยวซิมคำนี้จนสนิปลา พี เอฟ ซี ละจะมีเนื้อไก่นะคะ แล้วก็มีเห็ดญี่ปุ่น แล้วก็มีเห็ดกระตันหรือเห็ดหูหนู อืมแซ่บมีความนัวแล้วก็หอมผักสะแงะเบาๆนะคะ แล้วก็มีแบบกลิ่นไวน์แบบเมื่อกี้ก็มีความขมนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ขมแห้งนะคะ พอดีแซ่บค่ะทุกคนผู้ใดอยากกินนะคะกับคอมเมนต์บอกกันมาได้หรือว่า เอฟ ซี เบิ่งอีลาอยู่ กินอีหยังอยู่กับคอมเมนต์บอกกันได้เด้อนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวอีลาขอตัวก่อนนะคะสวัสดีก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย